ถึงตาคุณแบนแล้ว
เมื่อไรกูจะได้ป่าไอ้สัตว์โอ้ยไม่คลิปกู ไม่ บักคุย ตักไปให้เพื่อนครับ
บ้าเปล่า You fucking idiot. You fucking stupid.
คุณแย่มาก
รวมตัว
แปะ
Mega kill!
โอ้ เหมือนมึงรู้ว่ากูด่ามึงไง คุณคิดว่าเท่แล้วเหรอ
กูผิดอะไร
เปิดไมค์ดิ ทำเป็น mega kill แล้วทำเอ็ก สอนเล่นแรดหน่อยคุณฝ้ายดูนะครับมาถึงนะครับ ไหว้แม่ย่านางก่อนครับด้วยการถีบออกไปอย่าเดินก้าวออกไปนะ เวลาออกไปถีบออกไปครับเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยเล่นตัวนะก็ต้องเคารพด้วยเคารพในฮีโร่มันด้วยครับคุณเดินออกมานี่คือเรียบร้อยนะลางไม่ดีเลิกไม่ดีทำไมมวยถึงแพ้บนเพจผมบ่อยเพราะไม่รู้จักไหว้แม่ย่านางให้เกียรติฝั่งตรงข้ามเสมอเวลาเล่นนะครับ เขาไม่ได้ทำเราเราก็อย่าเพิ่งไปทำเขา คือถ้าเล่นมวยอ่ะมันมีหลายองค์ประกอบที่จะทำ หลบเห็นไหมอันนี้เขาเริ่มทำเรานะเราทำเขาได้ อืม passive ผมไม่มีเฉยนะถ้าผมไม่ใช้ถีบเขาป้อมตายเลยนะตายเลยนะตายเลยนะกูบอกเลย โอ้ยไม่คลิปกู ไม่ เหี้ยบักคุยมึงทำคลิปกูเหรอมึงทำคลิปกูเหรอเหี้ย ตีไม่ทันแม่ง แล้วก็เนียนทำเป็นช่วยฟาร์มนะครับเราโดนถักคลิปอย่างเงี้ยเนียนเนียนไปเนียนเนียนไปเนียนเนียนไป สันดานดิบไปเออเนียนเนียนไปเวลได้เหมือนกัน <laughs> นิ่มแล้วหนึ่ง ตักไปให้เพื่อนครับ นั่นแหละ
บ้าเปล่า You fucking idiot. You fucking stupid. You know what I mean? Fuck off.
เป็นไงเป็นไงเขาทำไม่ได้แล้วก็จัดให้หน่อยครับผม ดีแล้วนะ
Defeated an enemy. Ally has been defeated.
ถ้าผมไม่ผลักนะเพื่อนไม่ตาย ไปช่วยเพื่อนครับเนียนๆ
Enemy has been defeated.
ไงคนดีป่ะ มีเหรอครับ อ่ะเป็นไงเป็นไงเย้โอ้ยสัตว์อ่ะคลิปเลนกลางนี่เป็นเฮียอะไรวะ <laughs> ต้องมาช่วยกูทุกคนเลยสัตว์เป็นควายเลย หลบครับอ่ารอเลี้ยวครับดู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 น้องๆดูนะครับจับตาเลยครับ ถามจริงเอานะเอามาเอามา
แม่มันจังหอมฉุย
กราบหนึ่งกราบสองกราบสาม คือเราตายเราต้องรู้จักด้วยเอาจริงถ้าคุณทำอย่างเงี้ยคุณจะไม่ตายเยอะหรอกครับทำอย่างนี้ไปก่อนคือถ้าเรารู้ว่าเราตายเราไม่ต้องเดินหรอกครับเราทำความเคารพแม่นางดีกว่าว่าเราได้ทำผิดพลาดไปเดี๋ยวดูนะผมตายแค่ตัวเดียวพอเราต้องล่อให้เพื่อนนะเราแกล้งแหลมให้เอนโซนะอย่างเงี้ยอ่าเห็นไหมเห็นไหมเราก็มา เอาไอ้มึงเอาไอ้โอ้ย ไอ้ ดีนะกูไม่ล่อให้ มึงไม่ดึงมาเลยเฮียโอ้ แม่มึงบ้าเปล่ากูก็ยืนไปเถอะเฮียทุย เดินกลับมาบอกเลยว่าแห้งจับตาจับตาอยากระพริบตา จับตา รู้มากจัง หลบได้ไงอืมพองมา หลบแป๊บหลบแป๊บ มาจุ๊บอืมจื้อ อ้า ไอ้เหี้ยทำไมกูต่อยกูต่อยหมัดแรกไม่โดนจับตา ไม่ต้องหนีคนละเชิงมึงอะหลายรอบแล้วไอสัตว์
Onslaught. An ally has been defeated. Double kill. You have defeated an enemy. Triple kill.
ไม่อยากจะเข้าไฟเลยเพราะเข้าแล้วก็ตายหมดอ่ะ คุณแย่มาก
Your team has destroyed a tower.
ร้องไห้ร้องไห้ดีร้องไห้ดี โอ้กูไม่คนเฮี้ยจริงฟลิกเกอร์ทอร์นาโดเอเปโซคาปูชิโนโอ้โหแค่ของจริง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill. Triple kill.
แปะ
Quad kill.
เก็บเอาคำพูดคนอื่นครับเก็บทุกคำดูถูกเอามาเป็นเชื้อไฟโอ้โหเอนโซ very good เลยนี่ผมแบบช่วยเขานะไม่งั้นไม่มีวันนี้นะครับเนี่ยสุดเลยอะดูดิ mega kill นะครับ ว้าวว้าวไอ้เหี้ยเหมือนมึงรู้ว่ากูด่ามึงไง ผมเจอขิงมานะ คุณคิดว่าเท่แล้วเหรอ มันเพียงพอแล้วเหรอ เสือกเป็นคนเฮี้ยนะเออเอาต่อเออเปิดไมค์ดิพวกมึงคิดว่าพวกมึงเฟี้ยวเหรอไอ้สัตว์คุยเหยียดแมมโอ้ผมไม่น่าปากดีเลย
หรอครับ
กูเป็นกูเป็นนี่อะไรตาย เป็นนี่อะไรตาย
หรอ
ว่ายังไง
หรอ
ว่าไง มีอะไรมึงหลงไงกูตอบแล้วมีเฮียอะไรไหม
ผมคิดถึงแม่
อีหนึ่งแม่ก็โทรหาแม่มึงเนี่ย
ยาไม่ค่อยดีหน่อยเหี้ย
เออสัญญาแม่ดีสัญญาแม่ดีมึงง้อไงเหนื่อยแบกไก่จริงๆทำเป็น mega kill แล้วทำเอ็ก
กูผิดอะไร
โอ้โอ้ไม่ มึงดูดิข้างหลังอะมาไปเยอะเลยกูลากไหมมึงแล้วนะเออโชว์ได้เวลา mega นี่ไงมึงก็ไม่มีปัญญา mega อีกรอบทุยมึงก็กี้หัวอะไรกูนักหนาออกไปดิหนัก เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยมาเอาดักดิ
เฮ้ยพ่อพ่อ
เอาดักดิเอ้ยป่ามึงดูป่าไปทำเหี้ยอะไรเออเออป่าไปทำเหี้ยอะไรอ่ะเอออุ้ยเออเออออกมาเออกูส่งมันไปแล้ว
ขวา
ไม่ต้องแข็งปุ๊บเฮ้ยเฮ้ย ป่าไปไหนโอ้ป่าโอ้โหเหี้ยเพื่อนตายหมดแล้ว กุมใจจริงๆหลักผู้หญิงหญิงก็ให้สน เรา มันคนละจน
Your tower has been destroyed. You have been defeated.
มึงก็เจอกูนะกูบอกเลย ฟาร์มจนเพื่อนแพ้ไอ้เหี้ย ฟาร์ม มวยกำกำหน้ามึงไอ้เหี้ยมึงไม่อยู่อะไปเคลียร์คลิปหา เอ้าไอ้เหี้ยมันไปทำอะไรไปรับเพื่อนมึงอะ โอ้ โอ้
ว่าเป็น
ป่าปิดหูแน่เลยป่าปิดหูแน่เลยทีนี้ไม่นะโอ้ขอโทษ เออเอ๊ะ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 มึงอย่าปากเลยไอ้สัตว์มึงทำให้เพื่อนลำบากกูบอกมึงแล้วมึงแค่ mega kill มึงอย่าแอค mega kill กับบนอาญานี่เป็นเรื่องปกติ นี่กูกันบ้านไม่ได้เลย
สัตว์เอ้ย
เอ้ยเอาเด้ เย้ไม่ตายว่ะไอ้สัตว์แม่งเอาว่ะ
โคตรจัง เฮ้ยตาหน้าแรดจะเล่นอีกเหรอเว้ยอย่าไปเล่นแรดอีกเหรอเว้ย
เฮ้ย เออกูไม่เล่นหรอกไอ้เหี้ยขยะที่หมายเลยโคตรกากเลยอ่ะ
ใช่แรดแม่งโคตรกากเลย
หมายถึงมึงอะ ดูกูนะ เอ้ยเอ็นโซ่ไปทำเหี้ยอะไรคนเดียวมาคุยมึงทามูแน่ไอ้เหี้ยตายไม่รู้กี่รอบตายแล้วก็ขอโทษเหยียดแมม เปิดทำเหี้ยอะไรเพื่อนมึงยังไม่มาอะไรโกย มึงดูคลิป เออ มึงอย่าไปดิอ้ออ้ออ้อ โอ้ยเหี้ยนี่ก็ตีแต่กูไอ้สัตว์มึงให้กูเล่นมั่งกูขอละมึงเลิกตีกูเหอะไอ้เหี้ยเห็นโซ่โคตรแหลมมึงไม่ตีวะ
เอ้ยแล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไม่นอนเหรอ แม่ดุอยู่ใช่ไหมล่ะ
แม่อยู่อยู่ใช่ไหมเลย
โหลพี่วียังไงเนี่ยพี่ยังไงเนี่ย
เฮ้ยตานี้เราแพ้ไม่ได้เว้ย
เออกูกูกูจะจบแล้ว
เอายังไงพี่กิดกิดกดเกมใหม่ไปแล้วนะ
เอาเหรอกูก็กูไปเล่นกับพวกมึงรอก่อน
อ่ะแล้วแล้วพี่ต่อพี่
เออตองก็ตัวเทป แป๊บหนึ่งมึงมีใครมั่งตอนเนี้ย
อ่ะผมมีครบห้าคนเลยมั้ง
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอรอกิจกูรอกิจก็ได้
อ๋อก็คือไม่รู้ว่ารอถึงเมื่อไหร่ถูกไหมพี่
ฮะ เดี๋ยวลงไปบอกมันดิลงไปบอกมันดิ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวเราถามดูพี่
โอ้โหจะพาโอ้
แพ้อีกสัส
แอะนี่เพื่อนมึงปาก เอ็ม วี พี ระบบเกมขัว
แรดก็หัวควย
กิจพี่จะบอกอะไรอย่าง
ครับพี่
ยังไม่ชนะเลยเนี่ย
หมายถึงอะไรครับ
จริงเหรอ
ยังไม่ชนะเลย
หมายถึงอะไรพี่ไม่ชนะมูราดอีกเหรอครับ
กูหลานกูเละเป็นขี้เลย
เฮ้ย
มึงเก่งไหม
งานนี้ชนะแล้วพี่อันนี้แหละชนะแน่เลย
เก่งปะ
ผมจะช่วยสานฝันพี่เองเอาเลยปะล่ะ
พี่เป็นโซโล่พี่ก็โดนเขาโยนนะพี่อุตส่าห์เล่นเป็นคนดีอะคุยพี่เล่นโคตรดีอะพี่เล่นแบบ เอ็ม วี พี แบบโคตรเก่งอะพี่ยังแพ้ โอ้โหจะพาโอ้ เออเป็นเส้นทางโซโล่เราต้องเจอคนที่แบบ
ไม่เป็นไรพี่ถือว่าเป็นคอนเทนต์ไงเก็บครบสิบเกมก็ได้หนึ่งคลิปใช่ไหมล่ะ
พี่เล่นโคตรโหดแล้วคนดูชมพี่ใหญ่เลยแบบพี่โหพี่โคตรโหดเลย
แรดก็หัวควย
ชมโอเคพี่ถ้าชมเขาเขาชมว่าดีก็ก็ก็คือว่าดีไงพี่แต่ถ้าเขาชมว่า ทีมนี้จะสุดยอดถ้ามีคนอยู่มันจะเป็นอีกความหมายหนึ่งครับ
พี่วีก็นี่ไงพี่ทำคลิปตรงข้ามกิจไงกิจทำสิบเกมชนะพี่ก็ทำแพ้สิบเกมไป
คิดจะเติมเกม อาร์ โอ วี ผมขอแนะนำ แอดไลน์ไปที่ แอดวิสาทอย่าลืมแอดนะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม อาร์ โอ วี คิดถึงวิสาท